The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, your soul. We are heroes tonight. We will tonight. Yeah. We are heroes.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพีพีรชัยสุขพันธ์ครับ
ผมโอโม่ภัคพล ธีรสกุลครับผม
ก็ปัจจุบันเป็นนักกีฬาแบดมินตันชายคู่ทีมชาติไทยครับ
ครับใช่ครับ
เร็วๆนี้ก็จะมีแข่งโทมัสคัพครับที่ Impact เมืองทองที่ไทยนี่เลยครับ ก็ความพร้อมตอนนี้ก็พยายามเร่งจังหวะขึ้นครับ เพื่อเพิ่มความเร็วของคู่ของเราให้ดียิ่งขึ้นครับผม
แล้วก็มีแข่งซีเกมต่อเลยครับผมก็พยายามทำให้ร่างกายแข็งแรงครับผมจะได้ตีต่อเนื่องได้ครับผมไม่ล้า
อันนี้เป็นการรับใช้ชาติเป็นครั้งแรกด้วยไหม
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับ
ใช่ครับผมครั้งแรกเลยครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ความรู้สึกก็ภูมิใจครับที่ได้ใส่เสื้อที่มีธงชาติติดอยู่ตรงหน้าอกครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยก็ตื่นเต้นครับผม
แล้วผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมก็เป็นครั้งแรกครับผมก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับผม
ฝากแฟนๆให้กำลังใจหน่อยครับ
ฝากแฟนๆแบดมินตันชาวไทยนะครับ ช่วยเชียร์คู่หูโมพีด้วยนะครับผม ในทั้งโทมัสคัพและซีเกมเลยครับ
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมพณิชพล ธีรสกุลครับ ชื่อเล่นชื่อคิวนะครับ ปัจจุบันเป็นนักกีฬาทีมชาติและนักแสดงครับผม
กำลังจะไปลงแข่งซีเกมที่
ฮานอยใช่ครับ
ฮานอยประเทศเวียดนามเป็นไงบ้างครับผม
ครับ
ความพร้อมล่าสุด
ก็ พร้อมครับ พร้อมสู้ครับผม
สภาพร่างกายตอนนี้
สภาพร่างกายก็ดีเยี่ยมครับตอนนี้ก็คือซ้อมเช้าเย็นทุกวันเลยครับ ไม่มีหยุดครับผม
ฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับคนที่ให้กำลังใจเราอยู่
ก็ ฝากติดตามผม EQ ด้วยนะครับ จะทำให้เต็มที่ครับผม